ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ ห้า ธันวาคม วันนี้ครับสถานการณ์ในรอบโลกนะครับสหรัฐอเมริกายังคงมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรง ยุโรปครับ ยุโรปตะวันตกเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนยุโรปตะวันออกยังมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องนะครับ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ฮ่องกง ยังมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ในอาเซียน อินโดนีเซียครับ มีการแพร่ระบาดเพิ่ม เมียนมาคงที่ มาเลเซียเพิ่มขึ้นบ้างเล็กน้อย ส่วนฟิลิปปินส์อยู่ในขาลงเรียบร้อยครับ ในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับ คุมได้ดี มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ ข่าวเด่นในวันนี้นะครับ สาระสำคัญที่องค์การอนามัยโลกได้ทบทวนแนวทางสวมหน้ากากสำหรับ COVID-19 นะครับ คือไม่ควรสวมหน้ากากขณะออกกำลังกายหนักนะครับ ในด้านอื่นๆ ให้เข้มงวดในการสวมหน้ากากเมื่ออยู่ในอาคารสาธารณะทั่วๆไปครับ เป็นบางสถานการณ์เท่านั้นนะครับ ต่อไปเชิญฟังข่าวโดยละเอียดครับ วันนี้ครับทั้งโลกจะมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงของ COVID-19 นะครับ มีคนทั้งโลกติดเชื้อแล้วเป็นจำนวน หกสิบหกล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก รายครับ ตายไปแล้ว หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสามพันสองร้อยสิบแปด ราย การแพร่ระบาดในวันนี้ยังรุนแรงนะครับ ส่วนการตายเพิ่มขึ้นครับ ทีนี้มาดูครับ การแพร่ระบาดในโลกนี้นะครับ ให้มาดูแผนที่สีแดงครับ เป็นการแสดงการสะสมของผู้ป่วยตั้งแต่เริ่มเป็นจนถึงวันนี้นะครับ สีแดงเข้มเป็นมาก สีแดงอ่อนเป็นน้อย จะเห็นว่าสีแดงเข้มมีที่ทวีปอเมริกาทั้งทวีป ยุโรปทั้งทวีป ในเอเชียมีสีแดงเข้มบ้าง ในแอฟริกามีสีแดงเข้มบ้างครับ ส่วนการแพร่ระบาดในหนึ่งวันนะครับ คือเหตุการณ์ในขณะนี้นะครับ ว่ามีการแพร่ระบาดรุนแรงเป็นอย่างไรนะครับ จำนวนที่แสดงในแผนที่สีเหลืองนี้นะครับ เป็นการแสดงถึงการแพร่ระบาดในหนึ่งวันต่อประชากร หนึ่งแสน คนนะครับ ส่วนที่แสดงสีแดงเข้มคือรุนแรง สีแดงรุนแรงน้อยลง สีส้มน้อยลงมาอีก สีเหลืองน้อยที่สุดครับนะครับ ก็จะเห็นว่ามีสีแดงเข้มที่ประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งประเทศนะครับ ในยุโรปครึ่งหนึ่งมีสีแดงเข้ม ครึ่งหนึ่งมีสีแดงธรรมดาและมีสีส้มนะครับ ส่วนในเอเชียส่วนใหญ่เป็นสีเหลือง แอฟริกาเป็นสีเหลืองครับ ในลาตินอเมริกาส่วนใหญ่เป็นสีส้มครับ ที่มาดูครับว่าในวันนี้นะครับ มีผู้ป่วยใหม่ที่เพิ่มขึ้นในหนึ่งวันทั่วโลกนะครับ หกแสนห้าหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบสี่ คน ตัวเลขนี้รุนแรงครับ มากกว่า ห้าแสน ก็รุนแรงแล้ว หกแสน ยิ่งรุนแรงหนักนะครับ เพราะสองวันก็มากกว่า หนึ่งล้านคนแล้วนะครับ นี่มาดูครับ สิบ ประเทศอันดับที่มีการแพร่ระบาด ที่มีคนเป็นคนติดเชื้อนะครับ มากที่สุดลดหลั่นตามกันลงมานะครับ อันดับที่หนึ่งครับ สหรัฐอเมริกา มีคนติดเชื้อแล้วทั้งสิ้น สิบสี่ล้านเจ็ดแสน กว่าคนนะครับ การแพร่ระบาดตอนหนึ่งวันในเที่ยวนี้นะครับ สองแสนหนึ่ง หมื่นสองพันหกร้อยสามสิบห้า คนครับ รุนแรงครับ มากกว่า หนึ่งแสน ก็รุนแรงแล้วนี่ตัวเลขไปถึง สองแสน แล้วนะครับ ส่วนการตายใน หนึ่ง วันครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คนครับ มากครับ รุนแรงครับ มาดูครับ มาดูในแต่ละรัฐนะครับ ในตารางก็จะเห็นว่า แต่ละรัฐมีการเพิ่มอย่างมาก รัฐที่มีไม่เคยมีการเพิ่มเพิ่มขึ้นมาแล้ว รัฐที่มีการคุมได้แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เพนซิลเวเนียไม่เคยเป็นมาก เที่ยวนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน คนต่อหนึ่งวันนะครับ เท็กซัส แคลิฟอร์เนียครับ มีการแพร่ระบาดคุมได้แล้วกลับเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น หนึ่งหมื่น คนใน หนึ่ง วันนะครับ อิลลินอยส์ครับ ไม่เคยเป็นมาก เที่ยวนี้ หมื่น คนใน หนึ่ง วันครับ ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ฟลอริดาเป็นหลักหมื่นอีกแล้วนะครับ โอไฮโอเป็นหมื่นคนใน หนึ่ง วันครับ นิวยอร์กครับ หลังจากคุมได้แล้วลดลงไปมากเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ เกือบหมื่นคนแล้วเป็น เก้าพัน คนต่อหนึ่งวันครับ เพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาวันนี้ครับ ระบาดหนักและรุนแรงครับ อันดับที่สองครับ อินเดีย อินเดียมีคนเป็นแล้ว เก้า ล้านกว่าคนนะครับ วันนี้มีการแพร่ระบาด สามหมื่นห้าพัน กว่าคนใน หนึ่ง วันครับ อินเดียอยู่ในขาลงแล้ว แต่ขณะนี้ ช่วงนี้ลงช้าๆครับ อันดับที่สามครับ บราซิล บราซิล ขณะนี้ตัวเลขนี้ดี ดีขึ้นครับ มีคนไปแล้ว หก ล้านคน ดีขึ้นมาต่อเนื่องมานานจนกระทั่งเที่ยวนี้ครับ ในระยะ อาทิตย์ สองอาทิตย์มานี้นะครับ มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับ เที่ยวนี้จึงมีสูงขึ้นเป็น สี่หมื่นเจ็ดพัน คนหนึ่งวันครับ หลังจากลงไปถึง สองหมื่น แล้วนะครับ อันดับที่สี่ครับ รัสเซีย รัสเซียก็ขณะนี้หลังจากฝรั่งเศสแซงมาแป๊บเดียวรัสเซียก็แซงกลับคืนไปนะครับ เพราะรัสเซียยังมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ยังมีการแพร่ระบาดถึง สองหมื่นเจ็ดพัน คนในหนึ่งวันครับ ยังไม่ลงเลยนะครับ อันดับที่ห้าครับ ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเคยแซงรัสเซียมาเที่ยวหนึ่งขณะนี้แล้วฝรั่งเศสคุมได้เป็นอย่างดีครับ ตัวเลขลดลงมามากจาก เจ็ดหมื่น เหลือเพียง หนึ่งหมื่น คนในหนึ่งวันเท่านั้นนะครับ อันดับที่หกครับ สเปน สเปนคล้ายฝรั่งเศสครับ วันนี้ลดลงมาแล้วเหลือ ห้าพัน คนในหนึ่งวันนะครับ อันดับที่เจ็ดครับ อังกฤษครับ อังกฤษก็ขาลงแล้วเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน คนในหนึ่งวันครับ อันดับที่แปดครับ อิตาลี อิตาลีก็ลงมาแล้วนะครับ คล้ายๆอังกฤษครับ ลดลงมาแล้วเหลือ สองหมื่น กว่าคนในหนึ่งวันครับ ส่วนอาร์เจนตินานะครับ เป็นอเมริกาใต้ ขณะนี้ซึ่งขณะนี้ ลงมาแล้วนะครับ อยู่ในขาลงแล้ว หกพัน คนในหนึ่งวันครับ อันดับที่สิบครับ โคลัมเบีย โคลัมเบียก็เป็นอเมริกาใต้นะครับ ซึ่งลงมาแล้วแต่ขณะนี้ลงช้าและกำลังเพิ่มขึ้นไปนะครับ ขณะนี้โคลัมเบียจึงลักษณะของเขาคือลงช้าๆนะครับ มีการแพร่ระบาด เก้าพัน กว่าคนในหนึ่งวันครับนะครับ นี่มาดูครับสำหรับยุโรปโดยเฉพาะนะครับ ที่เคยมีปัญหาหนัก ก็อันดับที่หนึ่งครับคือรัสเซีย รัสเซียยังไม่เคยลงเลยขึ้นตลอดนะครับ ฝรั่งเศสครับอันดับที่สองฝรั่งเศสนะครับ คุมได้เป็นอย่างดีลงมาแล้วเหลือหมื่นคนในหนึ่งวันครับ สามสเปนคุมได้นะครับ ลงมาแล้ว สี่อังกฤษครับลงมาแล้ว ห้าอิตาลีก็ลงมาแล้วครับ หกเยอรมัน เยอรมันลงมาครับ แต่ลงมาอย่างช้าๆ ลักษณะเที่ยวนี้คือเท่าเท่ากับวันก่อนคือลักษณะยังไม่ลงลงมาอีก ลงมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ อันดับที่เจ็ดครับ โปแลนด์ โปแลนด์คล้ายอังกฤษครับ ลงมาแล้ว อยู่ในขาลงแล้วนะครับ เหลือหมื่นคนในหนึ่งวันครับ อันดับที่แปดในยุโรปครับ ยูเครนนะครับยูยูเครนยังคงขึ้นตลอดนะครับคล้ายๆรัสเซียครับวันนี้มีการแพร่ระบาด หนึ่งหมื่นห้าพัน คนในหนึ่งวันครับดูในแผนที่ครับก็จะเห็นว่าในแผนที่ในยุโรปนี้เนี่ย ก็จะมีสีแดงยุโรปตะวันออกจะมีการแพร่ระบาดสีแดงเข้มกว่านะครับส่วนทางยุโรปตะวันตกนี่จะมีสีจะมีสีส้มนะครับแล้วมีสีแดงอ่อนๆด้วยเพราะฉะนั้นยุโรปตะวันตกจึงดีกว่าครับคุมได้เป็นอย่างดียุโรปตะวันออกยังมีการแพร่ระบาดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นขณะยุโรปจึงเป็นภาพเช่นนี้ครับยุโรปตะวันตกคุมได้เป็นอย่างดีครับมาดูต่อครับในสิบอันดับในโลกนี้นะครับที่มีการแพร่ระบาดในหนึ่งวันคือเหตุการณ์ขณะนี้นะครับความรุนแรงเป็นอย่างไรนะครับดูสิบอันดับแรกครับอันดับที่หนึ่งครับสหรัฐอเมริการุนแรงที่สุดแพร่ระบาดถึง สองแสน คนในหนึ่งวันครับ มากกว่าที่อื่นเป็นหลายๆเท่าเลยนะครับอันดับสองบราซิลครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน คนในหนึ่งวันครับน้อยกว่าสหรัฐอเมริกาถึงสี่เท่านะครับเพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาเที่ยวนี้รุนแรงมากนะครับอันดับที่สามครับอินเดียนะครับสี่ตุรกีตุรกีก็โผล่ขึ้นมาอย่างรวดเร็วเพราะว่ามีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงนะครับอันดับที่หกครับอิตาลีอิตาลีลงมาแล้วนะครับเจ็ดเยอรมันเยอรมันก็ คงตัวอยู่และค่อนข้างจะลงมานะครับอันดับที่แปดครับอังกฤษลงมาแล้วนะครับเก้ายูเครนครับยูเครนยุโรปตะวันออกซึ่งกำลังขึ้นอยู่นะครับอันดับที่สิบครับอิหร่านอิหร่านก็เป็นประเทศเอเชียซึ่งยังคงแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องครับ นะครับเพราะฉะนั้นอิหร่านก็ยังคงต้องจับตามองดูต่อไปนะครับก็สรุปแล้วว่าขณะนี้ทั้งโลกนะครับสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างรุนแรงและหนักมากๆนะครับส่วนยุโรปตะวันตกดีขึ้นยุโรปตะวันออกยังไม่ดีขึ้นนะครับเอเชียครับมาดู อิสราเอล อิสราเอลเคยมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงจนต้องปิดประเทศนะครับขณะนี้ลงมาแล้วตัวเลขยังอยู่ประมาณ หนึ่งพัน คนหนึ่งวันตลอดตลอดมานะครับมาดูต่อครับจีนครับจีนคุมได้เป็นอย่างดีครับมีการแพร่ระบาดเพียงสิบเจ็ดคนในหนึ่งวันนะครับส่วนญี่ปุ่นเกาหลีใต้กับฮ่องกงครับทั้งสามชาตินี้ยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องและเพิ่มขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับอย่างญี่ปุ่นวันนี้นะครับเที่ยวนี้แพร่ระบาดถึง สองพัน คนในหนึ่งวันครับยังอยู่ยังยังขาขึ้นอยู่นะครับเกาหลีใต้ครับเที่ยวนี้ก็มีการแพร่ระบาดถึง หกร้อย คนในหนึ่งวันครับเพิ่มเพิ่มจากวันก่อนนะครับฮ่องกงครับฮ่องกงก็มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยสิบสองคนในหนึ่งวันเพราะฉะนั้นก็เพิ่มขึ้นกว่าวันก่อนเพราะเหตุการณ์ในเอเชียตะวันออกก็มีการแพร่ระบาดที่เพิ่มขึ้นนะครับมาดูครับในอาเซียนนะครับในอาเซียนของเรานะครับก็มีชาติที่มีแพร่ระบาดมากก็คืออินโดนีเซียฟิลิปปินส์เมียนมาและมาเลเซียนะครับ อินโดนีเซียครับเที่ยวนี้มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับหลังจากที่ ที่ลงมาในระดับหนึ่งแล้วเที่ยวนี้ขึ้นอีกขึ้นต่อไปอีกนะครับมีการแพร่ระบาดถึง ห้าพันแปดร้อย กว่าคนในหนึ่งวันครับส่วนฟิลิปปินส์ครับลงมาแล้วนะครับอยู่ในขาลงมีการแพร่ระบาดต่ำกว่าหลักพันแล้วเหลือเก้าร้อยกว่าคนในหนึ่งวันครับ ส่วนเมียนมาครับอยู่ในลักษณะที่คงคงที่นะครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย คนในหนึ่งวันครับเที่ยวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนในหนึ่งวันครับส่วนมาเลเซียครับมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับจากตัวเลขไม่เกินพันก็เป็นพันต้นๆนะครับขณะนี้มีการแพร่ระบาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคนในหนึ่งวันครับนะครับส่วนสิงคโปร์ไทยเวียดนามคุมได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับขณะนี้ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์คุมได้ดีนะครับออสเตรเลียมีการแพร่ระบาดเพียงสิบคนในหนึ่งวันนิวซีแลนด์ เที่ยวนี้นะครับไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศนิวซีแลนด์ครับทีนี้มาดูครับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับองค์การอนามัยโลกครับได้ทบทวนแนวทางการสวมหน้ากากสำหรับ COVID-19 นะครับซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ควรสวมหน้ากากขณะออกกำลังกายหนักนะครับประเด็นสำคัญในห้องยิมจะอยู่ที่ว่าระยะห่างนะครับระยะห่าง ส, สภาพการการถ่ายเทอากาศนะครับอันนี้ ค่อนข้างจะสำคัญนะครับแล้วก็มีบางอย่างที่ผู้เชี่ยวชาญไม่ไม่เห็นด้วยนะครับเขา เขามีความเห็นว่าหน้ากากไม่ขัดขวางการหายใจ จริง เหมือนกับที่องค์การอนามัยโลกคิดนะครับแต่ว่าระยะห่างหนึ่งเมตรนั้นไม่เพียงพอครับในด้านอื่นๆนะครับองค์การอนามัยโลกก็ทบทวนให้เข้มงวดในการสวมหน้ากากเมื่ออยู่ในอาคารสาธารณะทั่วๆไปครับเว้นเว้นบางสถานการณ์นะครับแล้วก็ในโรงยิมครับที่มาพูดกันในเวลานี้เนี่ยนะครับที่องค์การอนามัยโลกบอกว่าไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยนะครับสิ่งที่สำคัญคือการระบายอากาศนะครับการเว้นระยะห่างสามฟุตหรือหนึ่งเมตรเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเป็นสองปัจจัยครับการระบายอากาศกับเว้นระยะห่างนะครับโดยให้ความเห็นว่าจะทำให้เกิดผลเสียต่อระบบ ปอดและหัวใจนะครับทั้งในคนปกติและคนที่มีโรคทางเดินหายใจครับเช่นคนที่เป็นหอบหืดหรือถุงลมโป่งพองนะครับเพราะว่า มันจะแย่ลง ถ้าออกกำลังกายหนักเมื่อสวมหน้ากากนะครับดังนั้นจึงไม่ควรสวมหน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็เหงื่อทำให้ชุ่มหน้ากากทำให้การหายใจยิ่งลำบากมากขึ้นอีกนะครับแล้วก็เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าไม่มีการระบายอากาศที่ดีไม่มีเว้นระยะห่างที่ดีการทำความสะอาดปราศจากเชื้อที่ดีควรปิดสถานสถานยิมนั้นชั่วชั่วคราวนะครับส่วนผู้เชี่ยวชาญบางท่านครับที่มีความเห็นไม่เห็นด้วยกับองค์การอนามัยโลกเช่นนายแพทย์ลินเซ่มานะครับผู้เชี่ยวชาญการแพร่ระบาดของไวรัสทางเดินหายใจเห็นด้วยกับการ ระบายอากาศที่ดีครับ และไม่ต้องใช้หน้ากากก็เห็นด้วยแต่ระยะห่างควรจะเพิ่มขึ้นเป็นสิบฟุตนะครับเพราะว่าคนออกกำลังกายนี้เนี่ยจะทำให้มีการแพร่เชื้อได้ไกลกว่าที่องค์การอนามัยโลกกำหนดไว้นะครับ ส่วนนายแพทย์แรมแรนนี่นะครับแพทย์ฉุกเฉินของมหาลัยบราวน์นะครับ มี พบว่ามีการศึกษาว่าการใช้หน้ากากไม่รบกวนการแลกเปลี่ยนออกซิเจนนะครับในคนปกติที่มีสุขภาพดีก็ควรสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในโรงยิมนะครับแล้วก็มีขณะมีกฎแล้วในบางที่นะครับบังคับให้สวมหน้ากากอนามัยถ้าอยู่ในโรงยิมนะครับแล้วอีกอันหนึ่งครับองค์การอนามัยโลกแนะให้เข้มงวดในการสวมหน้ากากในคนทั่วๆไปนะครับหน้ากากมีสองชนิดครับหน้ากากหน้ากากธรรมดากับหน้ากากสำหรับแพทย์นะครับหน้ากากธรรมดารวมทั้งหน้ากากที่ผลิตเองเป็นผ้านะครับคือควรสวมหน้ากากธรรมดาทั้งภายในและภายนอกอาคารถ้าไม่สามารถเว้นระยะห่างได้นะครับหรือควรจะสวมในอาคารที่มีอากาศถ่ายเทไม่ดีนะครับควรสวมหน้ากากแพทย์เมื่อไหร่ควรสวมครับผู้ที่มีความเสี่ยงครับเช่นอายุเกินหกสิบปีหรือเป็นโรคเรื้อรังควรสวมหน้ากากแพทย์นะครับแล้วก็ถ้าไม่เว้นระยะห่างได้นะครับต้องสวมนะครับ ถ้าแม่บ้านที่ดูแล ผู้สงสัยหรือผู้ติดเชื้อ COVID-19 ควรสวมหน้ากากแพทย์นะครับอีกอันหนึ่งครับเด็กอายุเกินสิบสองปีทำเช่นเดียวกับผู้ใหญ่และอีกข้อหนึ่งขององค์การอนามัยโลกที่ให้ไว้นะครับเด็กอายุต่ำกว่าห้าขวบไม่จำเป็นต้องระวังในการแพร่เชื้อให้กับผู้อื่นเพราะมีโอกาสต่ำมากที่จะแพร่เชื้อได้ไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากาก เลยนะครับแต่ถ้าเด็กคนนั้นจะติดจากคนอื่นนั้นต้องสวมนะครับองค์การอนามัยโลกก็แนะนำอีกอันหนึ่งครับว่าไม่ควรใช้หน้ากากที่มีวาล์วนะครับที่มีลิ้นนะครับหน้ากาก การทำหน้ากากนะครับถ้าเป็นหน้ากากธรรมดานี้เนี่ยชั้นในสุดควรซับความชื้นชั้นกลางและชั้นนอกสุดคงกันความชื้นครับทั้งหมดนี้คือการที่องค์การอนามัยโลกได้แนะนำในสาระสำคัญที่นำมาเสนอให้ทราบนะครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ พวกเราครับเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์ พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมครับท่านที่สนใจงานพวกเราติดต่อได้นะครับติดตามงานได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ